กัดเหยื่อกะเด้งนะครับ ตรงนี้เป็น อะไรอ่ะเดี๋ยววัดก่อนนะครับ ช้อนป๊อกนะครับผม มันเป็น อ่างเก็บน้ำมันกำลังจะขาดไปนะครับตรงนั้นนะตรงช่วง เว้าตรงนั้นนะน้ำกำลังแห้งนะครับ หมายนี้สวยนะครับผม ส่วนมากปลาช่อนมันจะอยู่ สองข้างครับผมอยู่ทางโน้นแล้วก็อยู่ข้างใน ก็ตีผ่านนะครับ นี่ครับ หลุด ช่อนไม่ใหญ่มากใช้ กบยางแค่คันจิ๋วนะครับผมนี่นะครับสีชมพู รุ่นเด็กตกปลานะครับผมตัวนี้ ถ้าเป็นหมายที่ รู้ว่าปลาจะไม่ใหญ่นะครับก็ ถอด ขาได้เลยครับถอดขาเอาใบสปรินออกได้นะครับใช้แต่กบยางอย่างเดียวนี่นะครับ ก็ใช้ตามสภาพหมายนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับกบยางแค่คันจิ๋วครับผมสุดยอดมากๆครับ